ทุกคนรู้จักคุณไอซ์ไหมครับ คุณไอซ์เนี่ยขออนุญาตเอ่ยเนาะ คุณไอซ์เนี่ย ครับ ได้มีการไปให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน นะครับ แล้วก็ นะครับ มีการร้องว่า น้องแตงโมได้มีการพูดว่า อย่าทิ้งกูนะ อย่าทิ้งกูนะ นะครับ บอกว่าอย่าทิ้งกูนะ แป๊บนะครับ คนเป็นนักแสดงเนี่ย แสดงได้ทุกบทบาท จะร้องไห้ก็ได้ หัวเราะก็ได้ นะ คุณไอซ์เนี่ยร้องไห้ที่พีเอ จัดงานครบรอบ3 ปีแตงโม พี่น้องประชาชนก็ไปดูคลิปวิดีโอเอากันเองแล้วกัน แล้วบอกว่าแตงโม บอกว่าอย่าทิ้งกูนะ พี่น้องประชาชนครับ คุณไอซ์เนี่ยโทรหาคุณปอ หลังจากเกิดเหตุครับพี่น้องประชาชน ไม่รู้ว่าโทรไปถามคุณปอว่าแตงโมตกเรือหรือไม่อย่างไรนะครับ ผมได้แจ้ง ใช่ครับไอซ์อภิญญาครับ นะ ผมได้แจ้งกรมสอบสวนพิเศษว่า ให้ออกหมายเรียก คนที่14ก็คือคุณไอซ์ นะครับ มาให้ปากคำด้วยว่า คุณไอซ์โทรหาคุณปอเนี่ยหลังเกิดเหตุเนี่ยนะครับ ได้มีการพูดคุย กันอย่างไรบ้าง นะครับ อันนี้ผมแจ้งรู้ล่วงหน้าเลยนะว่า ผมได้แจ้ง DSI นะครับ ให้เชิญคุณไอซ์ อภิญญานี่แหละนะครับ ที่มีการโทรศัพท์หาคุณปอ หลังเกิดเหตุนะครับ มาให้ถ้อยคำกับพนักงานสอบสวน DSI ด้วย นะ เพราะว่าไม่ฉะนั้นเนี่ย คุณไอซ์ไปเสียน้ำตาเมื่อวันที่24เนี่ยผม ไม่เข้าใจนะ ถ้าคุณรักแตงโมจริงคุณบอกว่าคุณเป็นเพื่อนแตงโมคุณรักแตงโมจริง คุณร้องไห้แบบโอ้โหน้ำตาเป็นสายเลือด ผมบอกแตงโมอย่าทิ้งกูนะ คุณไอซ์โทรหาคุณไอซ์โทรหาปอเนี่ยนะ หลังเกิดเหตุเนี่ย นะครับ ก็ไปให้ปากคำกับ DSI ด้วยนะครับ นะ ไปให้ปากคำกับ DSI ด้วยนะ จะเป็นหมายที่15มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ วันที่3มีนา เบิร์ดเทคนิคนะครับ ไปพบ คณะพนักงานสืบสวนสอบสวน วันที่4เอียสมพงษ์ นะครับที่เป็นคนพบศพน้องแตงโม วันที่5นะครับ วันที่5นะครับ จะมีคุณบอลนะวันนี้ผมประกาศเลยนะครับว่า ให้คุณบอล NBC กับลูกชายก็คือเบียร์ NBC มาพบพนักงานสอบสวนดีไอตอนบ่ายนะครับ อ่านรายการโคนันเมืองไทยผมเชื่อว่าคุณบอลดูอยู่ ให้คุณบอลกับลูกชายคือเบียร์ มาพบพนักงานสอบสวนในวันที่5มีนาคม2568ในเวลา 13 นาฬิกานะครับนะ เพราะว่าคุณบอลเนี่ยจะไปนอนหน้าดีไอนะผมว่าไม่เป็นไรเอาคุณบอลอยากไปให้การผมจัดให้ครับ ผมประสานทางไกลไปต่างประเทศถึงพี่ยักษ์แล้วว่า ให้คุณบอลมาสอบปากคำวันที่3วันที่5มีนาคม2568นะครับ ให้บอลมากับลูกชายซึ่งคิวจริงๆนู่น18 20จะให้เลยครับว่าให้คุณบอลกับลูกชายมาวันที่5เลยครับ นะวันที่3เบอร์เทคนิค วันที่4เฮียสมพงษ์ วันที่5เพื่อนเฮียสมพงษ์ที่ไปพบศพน้องแตงโมอีก2คน5 6นะครับ แต่เราจัดให้เลยครับ บอลมาช่วงบ่ายเลยกับลูกชายกับเบียร์ นะมาวันที่5นะครับมาพบคณะพนักงานสอบสวนแล้วมาให้การแล้วกันเรื่องเสื้อ นะครับ เรื่องอะไรต่างๆมาให้การแล้วกันนะครับอันนี้คือ ผมให้ คุณบอล พิเศษ จัดโปรโมชั่นพิเศษให้คุณบอลกับลูกชายบอลกับเบียร์นะ คิวรัดเลยเขาเรียกคิวรัดรัดคิวให้เลยนะ วันที่5นะครับคุณบอลกับลูกชายมาพบคณะพนักงานสอบสวนพิยักษ์วันที่5มีนาคม2518ช่วง 13 นาฬิกานะครับพอตอนเช้าเขาจะสอบเพื่อนของเฮียสมพงษ์นะครับวันที่4เขาสอบเฮียสมพงษ์วันที่5สอบเพื่อนเฮียสมพงษ์แล้วก็จัดให้พี่บอลกับลูกชายนะเขาจะเอาชุดใหญ่ไฟกระพริบมาต้อนรับดูแลคุณบอลกับลูกชายโดยดีไอชุดใหญ่นะครับจะมาสอบปากคำคือ เนื่องจากว่าพอนายกรัฐมนตรีมีกำหนดระยะเวลา30วัน พี่น้องประชาชนลองกด Google พิมพ์คำว่า บุหรี่ไฟฟ้า ใกล้ฉันแล้วกัน นะครับ บุหรี่ไฟฟ้าใกล้ฉันลองกด Google เข้าไปดู จะเห็น ร้านขายบุหรี่ไฟฟ้า ทั่วประเทศไทย มีทั้งแผนที่มีทั้งรูปภาพ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนนทบุรี จังหวัดเกือบทุกจังหวัด นะครับเกือบทุกอำเภอ เกือบทุกตำบล จะมีบุหรี่ไฟฟ้าขายทั่วราชอาณาจักร ขายแบบ กลางวันแสกๆมีเด็กอายุ10ขวบไปซื้อ12ขวบไปซื้อ นักเรียนนิสิตนักศึกษาไปซื้อ ใส่เครื่องแบบไปซื้อ โดย ตำรวจ หรือกรมศุลกากร หรือสาธารณสุข หรือผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งฝ่ายปกครอง ก็ตาบอดหูหนวก เพราะมันแดกกันทุกจังหวัด แดกกันทุกอำเภอ แดกกันทุกตำบล นะครับ ก็อยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนในประเทศ ต้นทางของกระบวนการบุหรี่ไฟฟ้าก็คือกรมศุลกากร ถ้าไม่มีกรมศุลกากรทำหมาแดก ทั่วราชอาณาจักร วันนี้บุหรี่ไฟฟ้าที่นำเข้ามาจากประเทศจีน ก็ไม่สามารถที่จะ นำเข้ามาได้ การลักลอบขนบุหรี่ไฟฟ้าจากประเทศจีน มายังประเทศมาเลเซีย แล้วก็ส่งต่อมายัง ภาคใต้ แล้วก็ส่งต่อมายัง ท่าเรือแหลมฉบังหรือ ท่า ด่านมุกดาหาร 3ด่านนี้ จะเป็นด่านหลัก นะครับ ต้องเรียนพี่น้องประชาชนว่า กรมศุลกากรไม่ใช่ไม่รู้ว่า เจ้าพ่อเบอร์หนึ่งของเมืองไทย นะครับ ที่เป็นคนจีนสีเทาดำ ที่ลักลอบขนบุหรี่ไฟฟ้า ในประเทศไทยมีอยู่5บริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศไทย ก็คือบริษัทการลองกรุ๊ปจำกัด หรือนาย ซู ซิงเฟิงนะครับ หรือภาษาจีนก็บอกว่า เรียกนายซู เซินเฟิงนะครับ อันนี้คือเป็นเจ้าพ่อเบอร์หนึ่งของเมืองไทย ที่ถูกกรมศุลกากรและผมจับ จำนวน มากกว่า100ล้านบาทหรือประมาณ 1,200,000 ชิ้น พี่น้องประชาชนคนในประเทศ วันนี้นายซู ยังลอยนวลอยู่ในสังคมอย่างสบายๆไม่ต้องถูกดำเนินคดี ยังไม่ต้องเสียค่าปรับ ยึดของกลางไว้3ตู้ วันนี้ยังลอยนวล ยังเปิดบริษัทในเครือข่าย นะครับ อีก7บริษัท ซึ่งนายซูนี้ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7มีพื้นที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสาคร ทั้งสิ้น6บริษัท นอกจากนี้นายซู ยังมาเปิดสาขาอยู่ในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ และอำเภอ บางปู จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเคยถูกผมจับ นะครับทั้งสองแห่งนี้สามารถยึดทรัพย์สินได้มูลค่ากว่า30ล้านบาท นายซูคนนี้ ทำธุรกิจปีหนึ่งประมาณ 5,000 ล้านบาท ต่อปี อยู่ยงคงพันมาปีนี้เป็นปีที่20เป็นคนสัญชาติจีน ตั้งบริษัทนอมินีอยู่ในจังหวัดสมุทรสาคร ไม่มีตำรวจคนไหนกล้าจับนายซู ไม่มี เจ้าที่หน่วยงานไหน กล้าจับนายซู เพราะนายซูบอกเลยว่า ทุกคน มารับ อาหารหมาจากนายซูทุกคน อันนั้นวันนี้ นายซู ยังลอยนวลอยู่ในสังคม บริษัทที่สอง ก็คือบริษัทนายเหลียง เจ้าพ่อคลองเตย นายเหลียงเจ้าพ่อคลองเตย ใช้ชื่อบริษัทว่า คาโก้ ขออนุญาตดูบัญชีโพยนิดนึง เนื่องจากว่า วันนี้ได้มีการ ทำรายงานถึงผู้ใหญ่ในรัฐบาล นะครับ ทำรายงานถึงผู้ใหญ่ในรัฐบาล